ต่อจากคลิปที่แล้วของเรานะครับก็คือคลิปของพงษ์ศิริที่ต่อยกับไอโยงเขมรนะครับหรือว่าเจ้านาบิวเขมรที่เราเรียกกันนั่นเองนี่เป็นศึกมวยรอบ4คนของกำพูชานะครับรอบนี้นะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศระหว่างพงษ์ศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับเจอกับนักชกกำพูชาอย่างพีทซกฮิมนะครับนักชกกำพูชาอีกรายที่นัดแรกก็เอาชนะ TKO อาเมียไซรัสยิมมานะเขาก็ได้เปรียบเราตรงที่เขาชนะ TKO มานั่นแหละครับจริงๆก็ประกบให้มายืนรออยู่แล้วนะครับว่าอย่างนั้นเถอะและนี่ก็เป็นไฟภาคต่อนะไหนๆเราก็พูดถึงพงษ์ศิริในคลิปที่แล้วแล้วก็เลยทำเป็นคลิปภาคต่อออกมาเลยให้ได้จบซีซั่นของพงษ์ศิริไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันมวยไทยปะทะกุนขแมร์วันนี้ขอเสนอพงษ์ศิริสู้มวยรอบ4คนไปแบบตั้งใจแต่เดี๋ยวมาดูเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นครับมาลุ้นมาเชียร์พงษ์ศิริไปด้วยกันแล้วก็ดูมวยไปด้วยกันครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่คือพงษ์ศิริสุจีบะหมี่เกี๊ยวครับวันนี้มาก็ อย่างที่บอกครับไฟต์ก่อนนั้นชนะไอโยงเขมรมานะครับในรอบแรกเป็นมวยที่ต่อยวันเดียวจบนะครับ วันเดียวเราต่อย2ไฟต์ ก็มาดูครับนี่ฮะโอ้โหรูปร่างนี่ก็อยู่ที่เขมรอีกแล้วครับตัวใหญ่ครับจัดมาเลยครับน้ำหนักใหญ่ๆเดินใส่เต็มที่ขยี้เต็มสูบสักลายมาเต็มหลังเลยครับอักขระเต็มที่ครับ วันนี้ก็มาเดินใส่ครับเนี่ยได้พักนานกว่าครับในขณะที่พงษ์ศิรินั้นต้องชกเต็ม3ยกเลยในครั้งที่แล้วใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับกดเข้าไปดูกันได้นะครับในช่องของเราจริงๆมันมีช่องทางที่ลิงก์ผ่านกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมก็อาจจะปัก description หรือว่าปักไว้ใน ที่มันมีให้อ่านเป็นสคริปต์คำอธิบายนะครับลองกดเข้าไปดูกันได้ครับเตะขวาไปครับพงษ์ศิริครับ เอาครับมาแล้วครับนักชกเขมรเดินใส่ต่อยท้องครับ พงษ์ศิรินี่ถอยหลังดักเตะซ้ายครับโอ้โหแข้งซ้ายของเขมรมาก่อนครับ เนี่ยได้ใหญ่ครับก็เดินขู่เดินข่มไปก่อนครับสำหรับทางนักชกเขมรหมัดซ้ายของพงษ์ศิริมาเตะขวาไปครับพงษ์ศิริครับ นักชกเขมรเตะโอ้ยไม่ได้เจอแข้งขวาของเราครับดูครับเดี๋ยวเราให้คะแนนกันด้วยนะครับดูกันเป็นยกๆไปนะผมไม่ได้ตัดอะไรเลยนะ อันนี้ผมจะให้ดูแบบละเอียดละเอียดในเรื่องของการออกคะแนนว่ายกไหนเป็นยังไงเราออกคะแนนเป็นยังไงแล้วก็เตะเข้าเป้าอะไรยังไงกี่ครั้งนะครับ เราดูกันเต็มๆเลยนะครับ มาครับถีบซ้ายมาครับยกนี้ต้นๆยังดูสูสีอยู่นะครับเตะซ้ายมาอีกหนึ่งทีครับนักชกเขมรครับพยายามจะออกมาเตะขวาไม่โดนเตะขวาขึ้นมาก็ไม่โดนเหมือนกันครับ พงษ์ศิริถอยหลังครับถอยหลังถีบซ้ายครับสวยครับถีบได้สวยครับ นักชกเขมรต่อยยังไม่ได้ครับเราถีบกันเอาไว้ก่อนถีบขวามาครับนักชกเขมร เอาต่อยซ้ายมาครับ จับซ้ายเตะขาซ้ายครับพงษ์ศิรินี่บนออกขวาครับเตะขวาต่อยซ้ายเนี่ยเข้าหน้าต่อยขวาซ้ายมาครับโอ้โหมีแลบลิ้นขู่แลบลิ้นท้าเหมือนกันครับเอาครับ ก็อย่างที่บอกครับมาครับโอ้โหหมัดขวาโดนนะครับเตะขวาลูกนี้ยังไม่โดนครับ นี่เป็นไฟท์ที่2ของวันเดียวนะครับ นี่ฮะไม่รู้ว่าพงษ์ศิรินี่เคยต่อยแบบนี้หรือเปล่านะสมัยเด็กๆนะไม่รู้นะแต่ว่าเขมรเขาต่อยกันอย่างนี้อยู่แล้วครับมาครับโอ้โหเขมรนี่มันแลบลิ้นใส่บ่อยจังเลยเตะมาครับยังไม่ถึงครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแล้วก็นี่ฮะความแม่นผมว่าดูว่าเราได้นะในช่วงปลายๆนะครับแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยดูว่าเขาแข็งแรงใช้ได้เลยครับ มาครับเดินมา เดินมาเดินเข้ามา หมัดขวาไปกับพงษ์ศิริครับ มาครับยังดูไม่ออกนะครับยกนี้ครับเตะซ้ายครับ ยังดูสูสีครับแต่ว่าอาวุธเข้าเป้าเนี่ยผมให้ไปที่นักชกชาวไทยในช่วงปลายยกนะครับ ผมให้ที่พงศิรินะเนี่ยวางแข้งซ้ายโดนอีกแล้วครับเข้าเป้าอีกแล้วครับครับเขมรถีบมาครับ พงศิริต่อยซ้ายครับ เอาครับยกแรกผมดูถ้าไม่ออกเราก็ต้องเสมอนะครับเพราะว่าเราเตะเข้าเป้าในช่วงปลายยกนะครับเอาครับตามมันต่อยกที่2ครับต่อยกันแค่3ยกเท่านั้นครับนี่ครับวางแข้งซ้ายเข้าบักแอลไปครับต่อยซ้ายมาครับต่อยขวาไปครับเอาครับนักชกเขมรเจอแทงเข่ามาครับโอ้โหเขาแทงมาแล้วก็แทงคืนครับถีบซ้ายไปครับ ดูครับถีบซ้ายโอ้โหแต่โดนหมัดครับหน้าหงายครับพงศิริครับ นักชกเขมรนี่เดินใส่ครับ เดินใส่นะไปแย็บซ้ายมาครับต่อยซ้ายไปครับต่อยซ้ายมาอีกครับเอา ต้นๆเนี่ยผมดูเราดีกว่านะในเรื่องของการดักออกอาวุธนะครับมาดูครับเป็นยังไงครับถีบมาครับถีบขวามาเขมรต่อยขวามาครับเขมรต่อยมาครับล่างสลับบนครับโอ้ยศอกขวามาครับใช้ความแข็งแกร่งครับดูว่าใหญ่ครับแกเดินใส่เลยครับตอนนี้ครับพงศิริก็ต่อยด้วยเกมของตัวเองครับนักชกเขมรเตะขามาที่เราวางแข้งซ้ายไปวางแข้งซ้ายไปอีกหนึ่งดอกครับเอาครับเอาเขมรเดินมาครับ เขมรเดินมาแล้วหมัดขวามา ถีบซ้ายมา เขมรถอยหลังตั้งรับครับเขมรถอยหลังนะพงศิริถอยหลังตั้งรับมีถีบแต่เขมรนี่เดินลุกใหญ่เลยครับตอนนี้โอ้โหดูว่าเขาแข็งแรงนะแรงยังเหลือๆครับแต่ว่าเราต้องใช้หลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงเอาชนะให้ได้ครับในไฟนี้หมัดขวาไปครับ พงศิริถอยครับนักชกเขมรเดินใส่เตะขาหมัดซ้ายหมัดขวามาครับโอ้ยยกนี้มาดุครับต่อยท้องลำตัวครับนักชกเขมรขยับเข้ามาครับก้าวเข้ามาแล้วครับก้าวเข้ามาก้าวเข้ามาเจอแข้งขวาของพงศิริครับอ้าวก็เขาได้ลูกขยันนะครับส่วนเรานี่ได้จังหวะอาวุธนี่ครับเข้าเป้าอีกแล้วครับเราได้ลูกเตะเข้าเป้านะครับถีบซ้ายครับ ต่อยมาครับไม่โดนนะครับเขาต่อยมาไม่โดนนะ พงศิริก็นี่ฮะเตะซ้ายมาครับมีหมัดขวาเตะซ้ายมาครับถีบมาครับ ถ้าเอาเรื่องของนับจำนวนแข้งเราเตะสวยๆไป2ครั้งแล้วนะครับในยกนี้ครับส่วนเขานี่ก็ได้ในเกมภาพรวมที่พยายามเดินบุกเดินเบียดตลอดเวลาครับตอนนี้เดินเข้ามาครับ เดินเข้ามาอีกพงศิริถอยถีบครับพงศิริถอยถีบวนออกซ้าย พงศิริวนออกซ้ายหมัดซ้ายครับ ยังไม่ได้อะไรครับ ขยับมาเรื่อยๆ เตะซ้ายไปครับนักชกกำพูชาพงศิริเปลี่ยนเป็นเดินคุมบ้างนะครับมียืนคุมหมัดขวาไปครับ ผมดูเราไม่ได้เสียเปรียบเลยนะยกนี้ครับดูไม่ได้เสียเปรียบนะครับ ต้นๆเนี่ยเขาอาจจะมาดุหน่อยครับ หมัดมาครับ เตะครับเอาเราเริ่มออกอาวุธน้อยลงแล้วนะครับหมดแรงหรือเปล่าครับพงศิริครับ เอาหน่อยครับหมัดขวาครับ ลูกต่อยหมัดนี้ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้เหมือนเขาก็จะไม่ได้เร่งเหมือนช่วงแรกๆครับเขาผ่อนลงบ้างครับเราก็มีลูกถีบซ้ายกันเอาไว้ครับ มาครับถีบมาเตะขวาไม่โดนครับถีบซ้ายมาก็ยังไม่โดนหมัดขวาแต่ว่าเขามาต่อเนื่องเลยนะครับดูว่าแรงยังเหลือๆครับเนี่ยเตะซ้ายไปครับ ถีบซ้ายครับพงศิริ เตะขวามาครับนักชกกำพูชาเตะขวาคือหน้าเด่นเลยครับโอ้โหกระเด็นเลยครับ เอาครับยังไงดีครับยกนี้ครับ ยกนี้ผมก็ดูว่าสูสีนะแบบใจเป็นกลางเลยนะครับ ใจเป็นกลางนะผมดูสูสีนะแต่ว่าเอาอย่างนี้ยกแรกผมดูว่าเราชนะนะครับ ถ้าทรงนี้ก็อาจจะเป็นชิงดำก็ได้ครับมาดูครับหูนี่ครับแข้งซ้ายของเราเข้าเป้าครับยกที่3นะครับยกนี้ เตะขวาครับเอาครับยกนี้เดี๋ยวดูกันเลยครับถ้าใครชนะยกนี้ผมว่ามีสิทธิ์ชนะเลยครับถีบซ้ายครับพงศิริถีบไปโอ้โหนักชกกัมพูชา เทเราทิ้งลงมาครับ กติกาบ้านเขาก็ช่างเขาครับ เรามาดูกันด้วยสายตาเราดีกว่าครับ นี่มีเตะโดนไข่ไปหนึ่งทีครับไม่เป็นไรครับ ถีบซ้ายครับพงศิริถีบแล้วเตะขวาครับหมัดขวามาครับของนักชกกัมพูชานักชกกัมพูชาเดินเข้ามาเตะขาไป พงศิริตั้งใจวางแข้งซ้ายครับโอ้โหเดินคุมเลยครับเดินคุมครับหมัดขวาไปครับพงศิริตีเข่าไปครับตีเข่าไปอีกครับแต่ว่าผมดูต้นๆเราดีกว่านะครับพงศิริมาดีเลยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ในยก3ต้นๆเนี่ยผมดูเราไม่แพ้แล้วนะครับ พงศิริหมัดขวาไม่โดนครับ พงศิริมาโดนหมัดขวาครับโอ้โหนักชกกัมพูชาต่อยเข้าเราหนึ่งทีเหมือนกันครับแล้วก็ถีบซ้ายมาครับพงศิริว่ายังไงพงศิริถีบซ้ายกันไว้ นักชกกัมพูชาพยายามเดินเข้าหาแต่โดนแข้งขวาเนี่ยฮะโอ้ยต่อยหมัดขวามาครับนักชกกัมพูชาแย็บซ้ายมา ถีบซ้ายครับกระเด็นครับอ้าวเหลืออีกแค่นาทีกับอีก40วิถ้ายังคุมอย่างนี้ได้ผมว่าชนะครับใสๆครับ เกี่ยวมาเกี่ยวมากอดครับนักชกกัมพูชาว่ายังไงครับจะมีลูกไหนที่ทำให้ดูว่าเหนือกว่าเราไหมครับ ผมดูว่ายังไม่มีนะฮะหมัดขวามาครับ พงศิริวนออกซ้ายครับพงศิริวนออกซ้ายมีรอดักเตะนะครับนักชกกัมพูชาเตะขามาหนึ่งทีครับ แย็บซ้ายไปครับพงศิริ เตะขาครับกัมพูชาเตะขามาครับถีบก็โดยเจอถีบครับพงศิริถีบซ้ายไปครับเตะขามาครับนักชกกัมพูชาพงศิริก็ถีบไปเหมือนกันแล้วก็เตะมาโอ้โหดูครับเราคุมได้นะผมว่าเราคุมได้อีก1 นาทีครับ ลุ้นช่วยกันครับ ถ้าสถานการณ์แบบนี้ผมว่าไม่มีปัญหาครับพงศิริ น่าจะชนะคะแนนได้แหละครับอย่างน้อยยก3ผมดูว่าชนะขาดนะยก3นะ ยก3นี่ชนะขาดนะครับตอนนี้ครับยังไม่มีลูกไหนของกัมพูชาที่ดูว่าหวือหวาเลยนะครับก็ถ้ามีหวือหวาเนี่ยจะมีแค่ต้นยก2เท่านั้นนะครับ เอาครับพยายามเดินเข้าหาเหมือนกันนะชกกัมพูชาแต่ดูว่าจะช้าลงไปแล้วสดิถีบครับ แต่ของเราเองนะถ้าเอาจากใจแหละก็มันก็ไม่ได้มีลูกอะไรมากมายมีแค่ถีบกับเตะนี่แหละ แต่นักชกกัมพูชาก็ยิ่งหนักกว่าเราเลยนะเห็นว่าเราไม่มีอะไรเขาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับเขายิ่งไม่มีอะไรมากกว่าเราอีกนะ โอ้ดูครับ แล้วดูเกมที่เขาเล่นครับไม่มีอะไรเลยครับแค่เดินทรงๆมาเฉยๆครับในขณะที่พงศิรินี้ดักเตะครับ ดักเตะดักถีบครับ เตะซ้ายมาแล้วก็ถีบคืนครับ แต่พงศิริดูท่าว่าจะ ก็ไม่ค่อยจะมีแรงนะอันนี้ผมพูดจากใจจริงครับเราไม่ได้จะอวยนักมวยไทยอะไรของเรากันมากนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เขาอาจจะไม่เคยชกก็ได้เพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่1วันในชก2ไฟต์โอ้ยลูกอะไรครับเนี่ยโอ้โห ลูกนี้ก็ถือว่าเข้าเป้าไปครับ แล้วก็หมดยกครับ ผมดูว่าเราชนะยก3ครับ ยก1ก็ให้เราได้ครับ เดี๋ยวกัมพูชานี่ได้ไปก่อนในเสียงแรกนะครับ แล้วก็ดูครับ ผลการตัดสินครับโอ้โหแพ้ครับพงษ์ศิริครับ ก็อย่างที่บอก ไม่นับไม่น็อก มันก็เอาชนะนั่นแหละนะครับ โอ้แต่ว่ารางวัลที่ได้นะผมมีรายละเอียดด้วยนะครับคือ รางวัลนะรอบชิงเนี่ยพงษ์ศิริก็ พลิ้วแหละนะพลิ้วยกแรกก็ดูดีนะมีจังหวะเตะอะไรต่างๆนานาแต่ว่าครบยกเนี่ยนักชกเจ้าถิ่นก็ชนะคะแนนไปได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินรางวัลไป4 ล้านเรียว4 ล้านเรียวเนี่ยเป็นเงินประมาณ 34,000 บาทนะครับส่วนพงษ์ศิริเนี่ยได้ไป2 ล้านเรียวก็คือ 17,000 บาทนอกเหนือจากเงินรางวัลค่าตัวนะอันนี้คือรางวัลพิเศษนะครับค่าตัวเนี่ยไม่รู้ว่าตกลงกันเท่าไหร่ปกติถ้าไปอย่างเงี้ยผมเห็นได้กันประมาณสัก น่าจะถ้าเป็นนักชกไทยที่เขาไปประมาณ 15,000 นะครับถือว่าได้เยอะอยู่นะถ้าเป็นการต่อยชิวๆนะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่แต่จริงๆถ้าเอาเป็นรายการวันลุมพินีค่าตัวพื้นฐานยืนพื้นของนักมวยไทยจะอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ 70,000 บาทอันนี้คือพื้นฐานนะแต่ว่าถ้าเป็นมวยไทย5ยกบ้านเราค่าตัวของพงษ์ศิริตอนนี้น่าอยู่ประมาณสัก 2-3 หมื่นนะครับซึ่งไปชกกัมพูชามันก็อาจจะง่ายกว่าแต่ต่อย2ไฟต์น่าจะได้ราวๆสัก 20,000 ถึง 30,000 ได้นะครับไม่รวมรางวัลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับนักชกไทยไปสู้กุนขแมร์แล้วก็กุนขแมร์มีอะไรยังไงเดี๋ยวนำมาฝากกันนะครับแฟนมวยท่านไหนที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ